อาชีพแม่บ้านเงินเดือนน้อยๆ เจ็ดพัน บาท เงินเดือน แปดพัน บาท ก็ซื้อรถได้ เพราะนิสสันมาร์ชไอเสมผ่อนเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับกำมาแค่สลิปเงินเดือนสำหรับอาชีพแม่บ้าน นะ <coughs> ไอเสมเห็นหลายคนครับเพศอาชีพแม่บ้านบางคนก็เริ่มเงินเดือน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน แต่ว่าลังหม่องบริษัทใหญ่ๆที่เขามีสลิปเงินเดือนสลิปคาร์บอนหรือว่าลังหม่องที่เขาค้นงานหลายๆ ผู้บ่อาชีพแม่บ้านอย่าดูถูกนะ
อืม
โมเมนต์ขวัญใจคนจนแล้วนะอาชีพแม่บ้าน เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน เงินเดือน สามหมื่น เฮงหัวหน้านะ สามหมื่นห้าพัน
อื้อฮือ
พอไปเห็นสลิปเงินเดือนโอ้โหกูละกูอยากจะลาออกจากอาชีพขายรถไปเป็นแม่บ้านทันทีเลย
เป็นแม่บ้านทันทีเนาะ
เออ มาออกฟอร์จูเนอร์กับไอ้เสมมาออกปาเจโร่กับไอ้เสมมาออกสี่ประตู All New กับไอ้เสมอาชีพแม่บ้านคุณอย่าอย่าดูถูกนะ ถ้าคุณทำอาชีพที่สุจริตและบางที่ถ้าคุณรายได้ดีเขาจ่ายคุณดีจริงๆนะนี่แหละครับพี่น้องอย่าดูถูกกันบางอาชีพ ย่อมมีคนรวยนะอาชีพนั้นๆอย่าดูถูกกันนี่ผ่อน
แม่น
หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด แม่บ้านกำแค่สลิปเงินเดือนมาใบเดียวสำเนาทะเบียนบ้านบัตรแค่นั้นเอาชม เกียร์ออโต้ไม่ห้าหมื่นโล
ไม่มีสลิปเงินเดือนพี่
ไม่มีสลิปเงินเดือนบางที่เขารับเงินสด
ครับ
ให้นายจ้างเขาเซ็นใบรับรองเงินเดือนให้ อ่าแค่นั้น ไม่มีใบรับรองเงินเดือนจะถามกูอีกแล้ว
ครับครับครับกำลังจะถามเลยพี่
ให้นายจ้างเซ็นกำกับบัตรประชาชนข้าพเจ้านายกได้จ้างนายขอ เป็นแม่บ้านเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ โอเคไหม
โอเคพี่
เออเนี่ยแหละอาชีพแม่บ้าน นะสวยงามรถไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ โอ้โช้คหลังก็จะเสียป่ะ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนโช้คให้ รถไม่เคยติดแก๊สสวยๆคู่มือบกแม่แรงยางอะไรมีครบ ผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องแดดก็ออก นะ แดดก็ร้อนฟ้าก็เปรี้ยง นะจะไปตากแดดตากลม ตากฝนให้เป็นไข้เป็นหวัดใหญ่ นะเป็นมะเร็ง
เป็นเป็นแก้ไขไอ้
เป็นลิซีดวง
เออ มาเกี่ยวมา
เวียนหัวบริเกียวลิซีดวง
มาเกี่ยวมาเกี่ยว
คุณจะเป็นเออเออเป็นนั่นทำไมทำไมมาตากแอร์เย็นๆกับไอเสมรถซิ่งนี่กับนิสสันมาร์ชผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย บาทโอ้จะถูกไปไหน จะถูกไปไหนเพราะไอเสมรถซิ่งขายรถแพงไม่เป็นนั่นเองไปชม
อืม
โอ้อย่ายอตัวเองเยอะอย่ายอตัวเองเยอะ
มาสี่ห้อยมาสี่ห้อยเร็ว
เออ เดี๋ยวไอเสมเจ้ารีวิวจะมากตีใส่กุยของนี่แหละมุ้ยบุได้ส้มกับส้มเจ้าของเจ้าเจ้านี่ก็บ้าเอ้า ก็พี่น้องในคอมเมนต์ว่าชมนะกูชมกูผู้เดียวแล้วเนาะชมเจ้าของเองก็เลยวะเห็นไหม
เมียนครับไอ้เมียน
บ่มีผู้ใดมักกูก็มักกูผู้เดียว
เออ
บ่มีผู้ใดชมก็ชมเจ้าของผู้เดียว
เมียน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 ครับ
แม่นบ่ครับพี่น้อง เออเอาเพราะว่า การชมเจ้าของคือการให้กำลังใจตัวเจ้าของ
แม่น คนเราต้องให้กำยังกำลังใจตัวเอง
เออให้กำลังใจตัวเจ้าของนี่เป็นสำคัญที่สุดครับเพราะว่าคนอื่นเขาบ่ให้กำลังใจเฮาก็สร้าง
อือฮึ อืม
เฮาอย่าท้อ เฮาอย่าแท้ เฮาให้กำลังใจตัวเจ้าของบ่แม่นว่าผู้ใดมาหัดขายของอะไรมาอัดคลิปแรก บักหนึ่งเห็นหมูอัดคลิปมากระดาเลยโอ้ยบ่เป็นตาสิแตกบ่แต่ไปเด้งอัดไม่เหนียงเวอร์บ่รู้เรื่องเห็นบ่มาบูลลี่กัน เออมาเฮ็ดให้เสียความรู้สึกบ่กล้าที่จะแสดงออก ตัวเขาเองให้กำลังใจตัวเจ้าของครับเออปิดมันไว้ไอ้พวกคอมเมนต์บ่ดีให้กำลังใจตัวเจ้าของตัวเฮาสำคัญที่สุดให้กำลังใจตัวเจ้าของในเมื่อคุณยังไม่ให้กำลังใจตัวเองเลยแล้วใครจะไปให้กำลังใจคุณใช่ไหม
แม่นครับอ้าย
เออเพราะฉะนั้นอย่าไปฟังหมองนั้นหมองนี้หลายอ่ะ เครื่องสวยๆเดิมๆ หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ในเมื่อคุณรักตัวคุณเองสักวัน คุณก็ต้องมี เอฟ ซี คนที่รักคุณด้วย แสดงซึ่งความจริงใจออกมาให้เขาเห็น แสดงซึ่งความบริสุทธิ์ใจให้เขาได้เห็นแสดงในการจริงใจในการขายของให้เขาเห็น เดี๋ยวเขาก็รักคุณเองชอบคุณเองใช่ไหม
แม่นครับอ้าย
นะอ่ะตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย บาทหลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อน ห้าพัน บาท นะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์และ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเพจส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุด สุดมันสุดยอดอีกเลยครับไอ้เสมแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะ อยากสอบถามเรื่องอะไร เอกสารปัญหาเรื่องการออกรถปัญหาเรื่องรถทุกปัญหาที่อยากจะถามคอมเมนต์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวพี่เสมจะมาตอบให้นะครับฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า